สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่างขวัญนำทรงบ๊อบปลายงุ้ม ความยาวประมาณแตะบ่าแตะไหล่นะคะ เป็นความยาวที่ยังพอมัดได้นะคะสำหรับทรงนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับสาวๆที่บางครั้งเราก็อยากปล่อยผม แต่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าร้อนแล้วเราอยากจะรวบมัดตรงปลายผมไว้นะคะ ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับทรงบ๊อบปลายงุ้ม เพราะว่าทรงเนี้ยเวลาที่เราปล่อยก็สวยนะคะ เวลาที่เรารู้สึกร้อนเราก็สามารถรวบขึ้นไปมัดได้นั่นเอง ทรงนี้มีวิธีการตัดนะคะที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึง ดูเหมือนจะง่ายแต่ว่าก็ไม่ง่าย โดยเฉพาะในเรื่องของฐานทรงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูตามในคลิปไปได้ รวมไปถึงวิธีการขึ้นทรงของของทรงบ๊อบนะคะ ซึ่งช่างขวัญเองก็ทำช้าๆ ไม่ได้เร่งความเร็วนะคะ วิธีการตัดนะคะ ทรงบ๊อบเนี่ยสามารถตัดได้หลายวิธีมากๆเลย แล้วแต่ความถนัดของช่างแต่ละคนนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วช่างขวัญจะแบ่งเป็น วี คว่ำแล้วก็ตัดตามลักษณะของเส้นผมนะคะ การเฉียงหวีหรือว่าการโน้มหวีเนี่ย ช่างขวัญไม่ได้เน้นในเรื่องขององศา แต่ขวัญจะดูลักษณะของโคนผมนะคะ ว่าโคนผมเขาเอี้ยวไปทางไหน ขวัญก็จะเอี้ยวหวีไปตามโคนผมนั่นเอง ไปตามธรรมชาติของเส้นผมอะค่ะทุกคน แล้วเราก็ผสมผสานเทคนิคนะคะในการตัดนะคะ เพื่อที่ให้บ๊อบออกมาเนี่ยมีลักษณะที่ปลายงุ้มเล็กน้อยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทรงบ๊อบปลายงุ้มจะสามารถงุ้มได้ตามธรรมชาติ ก็ต่อเมื่อผมของลูกค้าเป็นลักษณะเส้นผมที่ไม่ผ่านการยืดมานะคะ ไม่ผ่านการยืดถาวรนั่นเองนะคะ คนที่ผมธรรมชาติเลยนะคะ ตัดออกมาทรงนี้จะมีลักษณะปลายที่งุ้มเข้าเล็กน้อยนะคะ ขวัญก็เลยให้ชื่อบ๊อบว่าเป็นบ๊อบปลายงุ้มนะคะ ซึ่งความยาวประมาณแตะบ่าแตะไหล่ตามธรรมชาติของเส้นผม โอกาสที่จะแบนหรือว่างอนมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะผมของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ อย่างบางเคสงานตัดออกมาแล้วผมไม่แบนไม่งอนแล้วก็งุ้มสวยเลยนะคะ แต่ในบางเคสงานลักษณะคนผมมีลักษณะผมที่เป็นลูกคลื่น อันนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะงอนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อตัดเสร็จเราก็อาจจะมีงานเคมีเข้าไปช่วย นั่นก็คือการยืดโคนแล้วก็งุ้มปลายนะคะ เช่นพวกดัดวอลลุ่มตัว ซี แบบนี้นะคะเนาะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่ตัดทรงนี้ ก็จะไม่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่า ก็จะเก็บความยาวไว้ เวลาร้อนก็คือมัดได้นะคะ แล้วก็ถ้าเวลาที่ไปเที่ยวก็เซ็ตผมเอาแบบนี้นะ แต่ถ้าในกรณีลูกค้าที่มีลักษณะเส้นผมที่มีน้ำหนักแล้วก็ตรงสวยตามธรรมชาติ โดยที่ไม่ผ่านการยืดถาวรแบบยืดตรงเนี่ย ส่วนมากตัดออกมาปลายก็จะมีความงุ้มนะคะ เหมือนในคลิปวิดีโอคลิปนี้เลย เพราะว่าคลิปนี้ลูกค้ามีลักษณะเส้นผมที่ค่อนข้าง ตรงสวยแล้วก็มีน้ำหนักนะคะ ปลายผมก็จะงุ้มตอนที่ยังไม่ได้เซ็ตก็จะได้ประมาณในคลิปเนาะ เราสังเกตดูได้จากด้านหลัง ผมของลูกค้าก็ค่อนข้างงุ้มสวยแล้วนะคะทุกคน แต่ถ้าอยากให้ผมมันแลดูเป็นวอลลุ่มแน่นอน ตัดเสร็จแล้วเราก็มีการเซตทรงเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่ม เพิ่มให้ผมมันเงาแล้วก็เป็นวอลลุ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ เคสงานนี้ถือว่าลูกค้ามีเนื้อผมที่ค่อนข้างสวยค่ะทุกคน เราดูได้จากในคลิปยังไม่เซ็ตก็สวยมากๆแล้วนะคะ เสร็จแล้วช่างขวัญก็มาหนีบเพียงเล็กน้อยนะคะ ถ้าเราตัดผมไว้เข้าทรงดีแล้ว เวลาลูกค้าอยู่ที่บ้าน ลูกค้าก็จะสามารถเซตทรงได้เองง่ายๆนะคะ ด้วยการใช้ตัวหนีบ แต่ว่าก่อนที่เราจะลงตัวหนีบ ผมเราโดนความร้อนแน่นอน เราก็ต้องมีตัวช่วยในการป้องกันความร้อนจากตัวหนีบ นั่นก็คือเซรั่มขวดสีม่วงนะคะ ซึ่งช่างขวัญเองก็จะใส่ให้ลูกค้าทั้งก่อนหนีบแล้วก็หลังหนีบนะคะ มันจะช่วยป้องกันความร้อนนะคะ จากไดร์จากหนีบนะคะ ช่วยให้ผมขึ้นเงา แล้วก็มีน้ำหนักผมนุ่มนะคะ เซตเสร็จแล้วก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับความยาวประมาณแตะบ่าแตะไหล่นะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของช่างขวัญนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่างขวัญด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณนะคะ